โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าขอขอบคุณในความอนุเคราะห์ของท่านกรุณามอบเกียรติบัตรและเหรียญที่ระลึกครบรอบ 138 ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อแสดงความขอบคุณ
ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
นะ
กินมาเกือบปีแล้ว
ไม่เราไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเนี่ยเรากินป้องกันไปเจอ เดี๋ยวเลย
ใส่ปากเคี้ยวได้เลย
โดยปกตินะถ้าแบบ
เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้
คน
แต่ถ้าไม่เคยมีขม
มันทำให้หลอดเลือดเรา โตด้วย
ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่น ตัวนี้ลดความดันด้วย คือกินไปเนี่ยนะความดันมันจะกลับมาอยู่ที่ 180/20
อ่ะสมมติว่าถ้าเกิดกินแบบ
เม็ดเย็น2 เม็ด
ประมาณ
ลองเคี้ยวก่อน
จะได้รู้
<laughs> ต้องมีน้ำ
ป้องกันไข้หวัดได้
ยังไม่เคยเคี้ยวเลยนะเพื่อน
ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะ
ดีแน่นอน ของดี